คนเดียวในคืนเงียบเหงา ห้องนี้ไม่มีใคร อยู่
พวกแกจะให้พวกฉันขึ้นมาได้หรือยังฮะ เก่ง
ยิ้มอะไรไอ้โรคจิต
ใช่
เอาพวกมาเยอะก็ไม่บอก
โอ้โห
ฉันกลัว มนุษย์ชั้นต่ำอย่างแก ไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอก
เดี๋ยวก็รู้ ฉันจะจัดการแกได้หรือไม่ได้นางผีชั่ว
จะจัดการใครก่อนดีนะ ให้เกียรติสุภาพสตรีก่อนละกัน
อย่านะ ไอ้พวกชั่ว หมายังนิสัยดีกว่าพวกแกเลย
หุบปาก นั่งลง มึง เก่งมากใช่ไหม
เอาไงดีพี่
เอาอีนี่ก่อน
ทิ้งอาวุธ
จ่ายอด
บอกให้ทิ้งอาวุธ ยกมือขึ้นสูงสูง
เป็นอะไรหรือเปล่า รีบไปช่วยเบลก่อน เบล เบล
คุณเบล
เบล
คุณเบล
เบล เบล เพียง หรือว่าเบลโดนไอ้หมอผีบ้านั่นจับตัวไปแล้วอะ
เป็นเพราะฉันคนเดียวเลยอะ ฉันคิดน้อยไปที่จ้างหมอผีมาจัดการเบลอะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ขอโทษนะทุกคน
มันผ่านไปแล้วเป้
คุณเป้ครับ คุณรู้ใช่ไหมว่าหมอผีนั่นอยู่ที่ไหน ผมจะได้รีบแจ้งหมวดเจมส์ครับ
แกจะทำอะไรฉัน
ผีที่มีความอาฆาตอย่างแก ช่วยฉันหาเงินได้เยอะเลย
ฉันไม่มีทางช่วยแก
โทอรหังพุทธังรักษา ธัมโมอรหังธัมมังรักษา ธัมโม อรหังรักษา ธัมโมอรหังรักษา ธัมโมอรหังธัมมังรักษา สังโฆอรหังสังฆังรักษา พูดผีทั้งหลายคิดร้ายตัว อนันตาสูญเปล่า เอชะ มะภูนะนาวิเว เอชะ มะภูนะนาวิเว เอชะ มะภูนะนาวิเว
<laughs>